สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามแนวทางตำลาวพอดีเนาะ
ครับ
ก็พอดีเป็นวันจันทร์ที่สิบแปดนะครับ
วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดแล้วครับมื้อนี้
มีตำลาวเพื่อนบ้านเนาะมื้อนี้
ครับ
ก็เลยได้มาตามให้ เอฟ ซี เนาะ หมดก้อนละก็รู้สึกว่าจะเข้าตัวได้ก็พอเขาซี่หนึ่งบ่
ครับผม เขาซี่หนึ่งครับ
เอามาโชว์ผลงานนะพอ
อ่า
เออ ว่านั่นก็ได้เอาชุดหนังสือน้อยพอลี่นี่เด้
มันคืออันนั้นเนาะ
เออ
เออ
อันใดสี่หนึ่ง
นี่ครับ
เออครับซี่หนึ่งเนาะ
ครับ
สี่หนึ่ง
อืม
เลขที่อั่น
ออก
ออกที่เป็นผลออกมันแล้วสิอยู่นี่ครับเบิ่งเบิ่ง
เก้าศูนย์ห้าเจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
ครับ เบิ่งใส่กันเลยครับ
อืมก็มาออกชุดตัวนี้พอลี่นะสี่หนึ่งเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
อันนั้นเป็นหกสี่หนึ่งเนาะอันเป็นเจ็ดสองสาม
อันนี้เห็นนี่เห็นว่านะครับ อืมสี่หนึ่งเนาะนะครับ เขาก็ตามนี้แหละพี่น้องก็ถือว่าชุด จับหกตัวบนเขาเนาะนะครับ พี่น้องเพื่อจับเจียงกับของซิมิโชคนะครับ แต่ว่าชุดเตรียมมาเลยให้กับเขาอยู่ อืมพี่น้องก็ลองจับเอาเองเบิ่งนะครับผู้ใดจับเจียง ผู้ใดจับบ่เจียงก็เบิ่ง พอลี่ กับมารวยก็ไม่ตุ้ยน่ะนะครับชุด ชุดเตรียมมังกรนะครับเพราะเขาโชว์ชุดเตรียมแล้ว เขาก็จะไม่โชว์ชุดเน้นของพอลี่ให้เนาะ
ครับผมครับ
อืม แต่ว่าชุดหกตัวนี่ ว่าไงมันในชุดหกตัวเรียกเอา
มันอยู่ในชุดหกตัวครับ เรียกเอาครับ
อ่า
บางที่เขาคิดว่าแม่นคักๆตัวนี้แล้ว มัน จับก็อาจสิบ่ตรงใจของอัน
อืม
ผู้เพิ่นจับคู่เอง
นะครับมันมันก็แม่นครูอาละเฮ็ดแล้วแต่ว่าก็มันก็ให้อ๋อเฮ็ดทุกตัวมันหลายมาล่ะ
ครับ หาตัวเด่นมาได้ แต่ว่าหาตัวคู่มันยากหน่อยหนึ่งครับ จับเอาครับมันจะง่ายครับ
<laughs> จับเอาเนาะจับเอาเนาะหรือจับจับบ่เก่งก็ค่อยเบิ่งเอานะครับพอดีลองจับให้
ครับจึงค่อยเบิ่งในการจับคู่ของอัน
อืม
พากันปรึกษากันแล้วว่าตัวนี้ตัวนี้พอเป็นไปได้ก็เลยเอามาให้เบิ่งนำครับ
เอาไม่เบิ่งนะเอาพอดีโชว์
ครับ อันนี้ของงวดวันที่ยี่สิบแปดครับ
โชว์ ชุดหกตัวนะครับเนาะ
ครับ
เอารีบพอดีต่างกลางเลยนะได้หันแต่เอาดอกเครื่องไม่ตื้อน้ำหานะครับ สี่ห้าสอง หนึ่งศูนย์สามเนาะหกตัวพอดีนะครับเบิ้ลห้าห้าเก้าเก้านะครับ ตามนี้พี่น้องนะครับ สี่ห้าสองหนึ่งศูนย์สามพี่น้องจับแบบได้ก็ได้ในชุดเนี่ย
ครับ
อาจจับได้ฮอตเล็กสี่ตัวสามตัวก็ได้เนาะ พอพอดีคัดตัวเด่นมาแล้ว
คัดตัวเด่นมาไว้ให้แล้วครับ
ในหกตัวนะครับเนาะอืมตามนี้แหละ คือว่าสุดยอดคือเขา เหมือนว่ากับสี่หนึ่งเขาเต็มๆมาเนี่ยได้สี่หนึ่งสิบร้อนอีกแล้วเด้อ่าหาหนึ่งก็ได้ได้หาหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ย สิร้อนอีกก็เป็นไปได้คือกันนะครับเลยถ้าเขาจะจับ เขาจะจับแบบนี้ก็ได้จับแบบนี้ก็ได้นะครับมันอยู่การจับของพี่น้องล่ะ
คัน คันมีศูนย์กับเกงไว้อยู่นี่ก็มีไอ้ สี่ศูนย์ศูนย์สามครับ
อืมนะครับ
อันคันเลขบ่มีศูนย์นี่ก็ มีอยู่อัน สองสามห้าสองครับ
เอาลงเลยพอลี่นะครับอืม นี่คือชุดพอลี่ขึ้นมักนะวะ
ครับ อันนี้ขึ้นมัก
ขึ้นมักของพอลี่เอง
แต่ว่าก็เลยให้อยากให้เพิ่นเห็นว่า
อืม
ตัวเฮามักมันอยู่ในจุดแบบไหนก็มันออกมาแล้วมัน
อืม
มันสิเป็นจังซั่นล่ะ
พี่น้องมักตัวใดก็เลือกจับเอาเองนะครับหกตัวเนี่ยนะครับแต่ว่านี่คือพอลี่คัดมาให้แล้ว ของเพิ่น
เว้าเรื่องพญาลีนี่คือเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดตัวเด่นที่สามารถที่สิเป็นคู่ได้
อืม ครับ
อีหลีนี่
เอา
คือตัวแดงกับตัวแดง
พอลี่โชว์ชุดเต็มให้ผมก่อนนะ ชุดเต็ม
ครับ
อ่ะโชว์
อันนี้ชุดเต็มแบบว่าเฮาหาในนี้มาเต็มๆให้เบิ่งครับ
อ่าคัดให้เบิ่งเนาะ
ครับ หามาให้เบิ่งเต็มๆเลย
นี่แหละ อืม
ชุดเต็มแต่คือหลายจักคู่
นะเดี๋ยวติดเข้ามาเตรียมเนี่ยเตรียมขึ้นหลายเด้
ชุดเต็มคือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสามคู่
การที่มันสิออกมาได้
อืมแต่ว่าพอลี่มักเพิ่นให้มือแรกเนี่ยเพิ่นให้ศูนย์สามสี่ศูนย์แล้วก็สองสามเนาะ
ครับ
อืมบัดนี้พอดีคัดตัวนี้ให้มื้อนี้
คัดตัวเน้นสำหรับไอ้ที่บ่มีศูนย์ครับ
หลายก็แบ่งได้ไหมตุ้ย
สิเป็นห้าสองครับ
พี่น้องเขาอาจจะไปมาหาศูนย์มันมีในชุดของเขาว่าเออ
โอ้ยให้ให้
มันตรงของเฮาสินะ
ให้เขา ให้เขาเจ้าเลือกเอาติ
เกิดเขาจะมักสิบหางสิของเฮามีบ่สิแหม
โอ้ให้เขาเจ้าเลือก
นี่เขาจะเรียกเอาเองนะครับ แต่ว่าเฮานี่ให้เป็นชุดเด่น
เขาเจ้าเลือกมันจังบ่พลาดเนาะ
แม่นนะครับ
เอิ้นหมอรวยวงให้เพิ่นอีกเนี่ยเอาอัน
โอ้มันเลย
วงไอ้นี่ตัวนี้บ่ได้วงนำเพิ่นอันเลขบ่มีศูนย์นี่แหม
เออ อืม
ห้าสอง
เลขบ่มีศูนย์มีอยู่สองตัวเลขมีศูนย์ก็มีอยู่สองตัว
อ่า ครับอ่านี่คือคือชุดเตรียมเด้อนะครับ
เลือก
แต่ว่าเพิ่นก็คัดให้อยู่ตัวเพิ่นมักเนี่ยศูนย์สามห้าสองสี่ศูนย์สองสามนะครับ
ครับ
ผู้ใดจำแม่นก็พอลี่ก็จับเองเลยนะพอลี่เนาะ
ครับอันนี้คือคัดมาให้แล้วครับ
เอาพอลี่โชว์ชุดเนียนแบบคัดมาหน่อยๆเบิ่งเด้อเนี่ยนี่
ครับ
นี่อ่ะโชว์เลยครับ
อันนี้เป็นคัดมาน้อยๆครับมันจะบ่ได้เบิ่งเป็นอากลาก
เอออันนี้คัดเราเรียบมือนี่
อันนี้
เน้นให้แล้ว
ครับ
ขับสี่คู่
แมนศูนย์สามสี่ศูนย์สองสามแล้วก็ห้าสองเด้อนะครับ
ครับ
สเลกตำล่าพอลี่ในวันที่ยี่สิบแปดตุลาเมษาหกแปดนะครับตามนี้นะครับ
ครับ ตัวเด่นนี่เป็นตัวใหญ่ๆล่ะครับ
อืมตามนี้แหละซี่ตัวนี่แหละมักจะจับเอานะครับหรือว่ามักน้ำพอลี่กับเบิ่งชุดเตรียมหันเนี่ยเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับผม
อืมเอานะครับผลงานกำลังมาอันนี้เป็นชุดถอดรหัสแบบไม่พอ
แบบใหม่เลยครับ
อืม
เอาแบบใหม่มาวางให้เลย
อันนี้แบบไม่ได้นะครับแบบเก่าว่าเดนให้น้องวันนี้เนาะ
ครับ
ว่ารู้สึกว่าแบบไม่เพิ่นเขาอยู่นางสิ
แบบใหม่เขาเอาแบบใหม่ไปเลยครับ
ทำแบบไม่ไปเลยเนาะนะครับ
มันจึงคือเฮาพัฒนาให้ซุมื้อ
แม่นนะครับไต่ครบหัดที่ได้แล้วพอ
พุ่นแล้วตีสองพุ่นแล้วเนาะ
ป้าดร่อนไปแบบมันจะได้ฝันเดี๋ยวนี้เนี่ย
ยังว่าตายมันสะลึมสะลืออยู่ว่ามัน
นอนดึกเลย
โอ
ว่ามื้อใดเด้มื้อคืนก็
้ย
มื้อนี้มันนอนดึก
ตีหนึ่งพุ่นเด้มื้อคืนก็ได้
อืมยาคมเลยแล้วพอเอ้ยนะเอาพอดีพองามจะหาถุงก็พอแล้วเห็นเรื่องนึง
ยังมั่นใจในความรุ่นอยู่
มันร้อนไหม
วัยรุ่นในร่างแก่ซื่อ
เจนอนมารับเจ
เออมันร้อนนอนยาก
นอนมารับแล้วก็เลย
มันร้อนมันนอนยาก
ถ้าว่ามันร้อน
อืม
บ่ค่อยนอนไวร้อน
นึกว่า วืนสู่ยังดูเดือดเลยสันโอ้ยเอาพอดีพองามได้ว่าได้ให้มันจิบ่ได้ให้
บ่มัน มันร้อน
เอฟ ซี ตลอดเด้อมันสิร่างกายสิป่วยนะนะครับเพราะว่าหางโฮมไหล
มันสิเป็นไปทั่ว เอฟ ซี
เออ
เห็นเด็กหามาเห็น
ห่วงน้ำนะนะครับ
โอ้ยสุขภาพแข็งแรง
อืม
ถอดเสื้อออกยังเห็นซิกแพคอยู่เนาะ
เด้
เออคุยอีกต่างหาก
<laughs> กุยต่างหากเด้
อ่าอายุหลายซื่อๆ
แม่นี่รีบบ่ตุ้ยแม่ตุ้ยมันมีซิกแพคอยู่อ่ะ
มีอะเนาะวัยรุ่นในร่าง
นี่เด้อ
หรือ
แก่เนาะ
แต่ว่า
วันแพ็ควันแพ็คคือหมอรวยวะ
แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นทรงอยากอืดๆนะเพิ่นบ่อยาก
หมอรวยนี่วันแพ็คเด้
อืม
นี่อันเดียว
หมอรวยนี่กำลังอั่น
เออของพอลี่นี่หกซิกแพคอยู่แล้วอ่ะ
ใกล้สิเป็นเลขศูนย์ว่าเบิ่งแต่หน้าอกเอาเนาะพุ่นคันแม่นคันแม่นเว้าตามหลังรูปมาปั๊บมันเห็น
น่าน่า อ่า อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยคล่องปานใด
ขนาดนี้ปกติ
เท่าได้กับพอลี่หกสิบแปดวะ
หกแปดครับ
หกสิบแปดนะครับอายุ
เพิ่นบ่ค่อยคล่องแต่กี้เพิ่นยกดีซุมื้อนี้ทรง
อืม ถึงมือแล้วก็ย่างน้ำหัวนี่ละย่าง
อืดๆเนาะ
มันมันยากนำหลายอย่างครับ
น้ำเฮ็ดเลี้ยงให้พี่น้อง ได้เฮ็ดเลี้ยงพี่น้องต้องสอบงานสารพัดเนาะ
เพิ่นนี่ทรง อืดๆซ่าๆ
อืม
ใส่สมองไปทางเลขแหน่จักหน่อยอยู่ช่วงนี้
ช่วงเนี้ย
กำลังนำหา
<laughs> เออเอานะครับก่อนสิเฮ็ดจังไดกะทางเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง แม่ตุ้ยรวยแล้ววันนำแน่เด้อนะครับฝาก
รวยรายวันหมอรวยหมอรวยปั่นโชค
เออกันนำเป็นเพิ่นแน่เลยติดตามเพิ่นแน่นะครับ ฝากติดตามไว้นะครับ แม่ตุ้ยรวยแล้ววันบ่เว้นเด้อนะครับ กดพิมพ์เข้าไปนะครับเนาะ
ฝาก กดไลก์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็หมอรวยปันโชคนะครับหมอรวยช่วยได้เนาะ ก็สิมีทั้งรัฐบาลไทยทั้งเลขเพื่อนบ้านนะครับ แบ่งปัน แต่ว่าหลักๆใน ชุดเพื่อนบ้านเนี่ยให้เฮาตามแม่ตุ้ยรวยแล้ววันหมอรวยปันโชคสองช่องนี้ลงสมือเนาะพอลี่เนาะ
ครับลงให้ซุมื้อเห็นเร็วพร้อม
อืม หรือผู้ใดอยากให้สนับสนุนค่าชากาแฟปากกาดินสอก็ติดต่อมาเนาะเดี๋ยวหมอรวยลงให้
แนวทางของพญลีว่าแต่ออกปุ๊บเห็นปั๊บโลดว่าซั่นเพราะว่า
อืม เห็นปั๊บโหลดเนาะ
บ่ว่าสิเป็นอันแนวทางของอันรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านเฮาที่เห็นโลด
อืม ครับผม ผู้ใดสนับสนุนมากก็ ก็สิดีใจนะสำหรับผู้ที่เพิ่นให้มาในทางมากก็สิมีกำลังใจ นะครับบ่ต้องหลายดอกห้าบาทสิบบาทก็ได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
หลายคนก็หลายบาทดีเด้
ว่ากินกาแฟกินเทื่อละสิบบาทเท่านั้นเองบ่เกินนั้น
เออ บ่กินกันนั่นเนาะพอลี่เนาะนะครับขอบคุณหลายๆวันนี้ร่วมน้อยก็ลง
เออ กินเกินนั้นบ่ได้
ก็เฮ็ดให้แล้วเนาะพอลี่เนาะวันนี้ก็คือว่าสิเข้าหลายอยู่บ่
ครับครับคิดว่ามื้อนี้แหละ
เออ เอาพอลี่ช่วยชุดนี้กับร่วมน้อยมื้อนี้ให้เบิ่งแหน่ตัวใดมันซ้ำกัน
อันนี้
เอาด้านไปเอามาเทียบ อืม อ่า
ลาวกับฮานอยถ้ามันซ้ำ
เออ
มันมีซ้ำกันบ่
กันนี่
ซ้ำกันมันอยากเข้าดีเด้
มันมัก มันมักสิเข้าเดะแม่นบ่
เออ
อืมแม่นแม่นแม่น
สังเกตเด้อ เบิ่งมันอยู่แถวใดเบิ่งงวดว่างหั้นก็มีหนึ่งสี่คือกันค่ะ นี่ของงวดก่อนติ
เออนี่ละเออ
โอ้ของงวดนี้ มันมี
ของวันนี้แหละครับ
อ่าฮานอยนะ
มันมี
ครับ
มีอันใดแหน่กัน
นี่นะครับฮานอยกับ ก็ยังก็
กับอัน
ตำลาวเขาเรีย
ครับ
ตำลาว
ให้มันให้มันตรงกันมันอยากเข้าเด้นะครับภาคหลังเนี่ย
อ๋อ
หมดควันเขาเว้ากับแม่นความเขาวายเหรียญนะพอลี่เนาะ
มี
ครับครับ
เฮ้ย
โอ้ยมันเข้ากันสองหม้อง
ให้เลขตัวได้
มันมีตรงกันแม่นมีตัวใดหมอรวยลองบอกเพิ่นฟัง
ฮะ
ห้าสองศูนย์สามจ้ะแม่นบ่
มีตัวใด มีตัวใดที่มันตรงกัน
ตรงกันเด้ห้าสองแล้วสามศูนย์ก็มี
ศูนย์สาม
อ๋อ
หนึ่งสี่ก็มี
อ๋อ
อืมตรงกันเนาะตรงกันหลายอยู่จ้ะ
อืมนะครับ สามสามคู่ได้เยอะ
สามคู่น่ะ
นะครับสี่เห็นเห็นเลยง่ายเนี่ยหาสองสามศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่
อือลอง
ครับครับ
นะครับ
สามคู่จ้ะ
อืม ก็ลองมาเด้อพี่น้องหามักน้ำพอลี่เนาะเอามาเทียบเทียบไปเบิ่งซื้อดอกพอมันเคยเข่าแบบนี้นะครับ
ครับ
เอาลงเลยพอนะครับ เอาขอบคุณหลายคนไลค์กดแชร์นะครับเอาตัวเด่นเทียนหนึ่งสุดท้ายพอตัวเด่นตัวเดียว
ตัวเน้นๆนะครับนี่ได้จับมาให้เรียบร้อยแล้วปรึกษากันเรียบร้อยได้เท่านี้แหละครับที่ออกมา
อ่าโจกหมานกันสุขุสุขคนขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับพอลี่